มื้อนี้มาตามแม่อ่อนศรีเข้ามาแล้วสองงวดซ้อน งวดนี้ให้มาอีกแล้ว จะเป็นตัวใด เชิญไปติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่อ่อนศรีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ับ วันนี้นำเงิน FC มาให้น้อยยายเนาะ
จ้า
มี FC จากต่างประเทศเพิ่นโอนมาให้ยาย200ว่าซั่น
จ้า
เพิ่นก็ถือว่าหลายว่าซั่นเพิ่นก็เลยแบ่งหลายๆคนนี่ล่ะ
อืม
มาก็นำส่งให้แม่ไพ่เนาะแม่ไพ่แล้วก็พ่อจ้อยก็ให้แล้วสองคนแล้วนะครับนี่แม่ไพ่เป็นผู้ที่สามเด้อนะครับก็มอบมาถึงมือเนาะยายได้แล้วเนาะ
จ้า
เอาให้พร FC เพิ่นได้ไหม
มีความสุขความเจริญเด้อให้ถือไปอีกไปเรื่อยๆให้ผู้ขาได้อาศัยแน่เด้อ
สาธุยาย
ลูกผัวกับบ่มีหรอก
สาธุ
<laughs> อัน FC จากต่างประเทศเพิ่นได้ยายก็ส่งมา
เออ
เด้
ครับ
สา
เขา
ธุ
ก็สิเห็นยายอยู่ได้นี่แหละ
เขาก็เบิ่งเพิ่นถือนะเพิ่น
เขาก็เบิ่ง
เขาเจ้า
อ่า
โอนมาหลายคนให้หลายคนเลยบ่ได้หลายเด้อ
อ่า
เขาถือว่าหลายแต่เราใจดีแล้วให้หลายคน
อ่า
พอคมมันก็ได้เด้
เด้
เนี่ยแล้วแต่ญาติก็จะไปเอาเงินไปคมกัน
อ่า
นะครับ
คนละ200 300 หลายคน
เป็นได้ญาติล่ะหลวงพ่อเฮาทางไกล
เดี๋ยวเพิ่นก็มีอยู่ละล่ะโทรหาบ่รับ
มีดีเนาะ ใจรับ
หลวงพ่อก็ย้านแต่มาตี
เพิ่นบ่รับจักเที่ย
ปกติแล้วสิจ่อๆแล้วทางไหนเนาะ
จ้ะ
เอาก็ลองจ่อๆนะยายเนาะ
รอเบิ่ง
จั
จ่อๆก่อน
กหลายมือดอกนะครับตั้งอยู่มาตามให้
ความฝันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
คืออัน
แต่ว่างวดก่อนฝันเห็นงูน่ะมันก็ฝันเห็นงูแม่ซอยนั่นก็
เออ
เมื่อใดคืนไหนคืนปากฝันนี่เห็นยาบ้า
เอ้ายายฝันไหมบ่
<laughs> ฝันใหม่เลย
ฮะ
เอาฝันไหมบ่ยาย
ฝันใหม่เดี๋ยวเราเว้าอยู่
ฝันเลี้ยงงูนี่ล่ะบัดอยู่ต่อมานี่ก็คืนรุ่นนี้ยังมาฝันเห็นยาบ้าน้ำนายเพชร
เพิ่นรุ่นจะฝันอันนี้
เอาฝันล่าสุดฝันล่าสุดให้ฟังหน่อยยาย
ฝัน ฝันล่าสุด
พระราสุดกับยาบ้านี่ล่ะ
เด้ฝันแล้วยายคือว่าฝันแปลกแหละ
ฝันล่าสุด
ฮะยังว่าข่อยอยากหัวเลย
ฝันตลกแล้วว่า
<laughs> ฝันตลก อันน้าเพชรมาข่อยเบิ่งแน่จังไดว่าอยากขอเบิ่งน้ำเพิ่นเกิดมาข่อยบ่เคยเห็นจ้าเกียตะพัดรอดกินชินแม่มาข่อยว่า <laughs> มันคือว่าเอามาให้คนกินกักไปทั่วแท้ข่อยก็เลยวางสิเพิ่นเลยเอามาจากเพิ่นเอามาจะใส่2 เม็ดนี่ละป้าเพิ่นว่าอาแบนใส่ฝ่ามือจังสิน้องได้มาแต่ใส่บ่เพิ่นว่ายังว่าหัวแล้วเนาะนอนหนูเมียขึ้นกับหัวขวนเจ้าของไปฝันวางซั่น
ตัวเห็นหัวมาเด้อนะหั่น
แม่น
จักเม็ดก็
ว่า2 เม็ดเม็ดสีน้ำตาล
อยู่มือบ่
แม่นอยู่ฝ่ามือเรายังจะละแบนออกจังซี่เลยเด้
ฝ่ามือแม่เพชรเนาะ
แม่น
แต่ว่าจุดหนึ่งก็ถือว่าฝันตีง่ายเด้อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้
ข่อยก็ว่า
ยายตีวางเด้
00แหล้ว
เจ้า00บ่
แม่น
โอ้
มันม่อนเนาะ
มันม่อนสองอันเด้
แม่น
มีจ่าได้สองอันบ่
แม่น2 เม็ด
2 เม็ดอยู่ฝ่ามือเนาะ
แม่นอยู่ฝ่ามือ
ยายตีหยัง
เออ
ข่อยก็ว่า00 คันแม่นอันนั้นก็500ไปจังซี่
เด้โอ้ยมักไปซั่นเนาะ
มันฝ่ามือเพิ่นก็มี5 นิ้วนี่เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ข่อยก็วางซั่น
เฮ้ยตัวใดก็กระจายว่า
ยายว่า00 500ติยาย
เอา500ซะเนาะไปเนาะ
แม่น
500ติ
เอา500ซะไป
500
เออ
ยาอยู่ในฝ่ามือเพิ่นก็2 เม็ดหัวมาน่ะกันอยู่
ยาย
เห็นเขา
500
อันนี้ฝันเด้อนะครับยายฝัน ฝันว่าบ่เคยเห็นยาบ้าเทียบ่เห็นยา
แต่ว่า
เทีย
11ข่อยก็ว่าสิเอาไว้ที่ล่ะ
เออ
แอดมาเอาคนที่ตกอีกอยู่
อันข่อยเบิ่งดวงนี่อันว่าติดต่อกันกับชาวต่างชาติบ่ มันว่า อันมันก็บ่ได้ติดต่อล่ะแต่ว่า
500กลับมันยัง50ติ5000
เพิ่นแบกใส่มือนี่เฮี้ยงกันลองซองนี่ข่อยก็มาเบิ่งคักๆๆก็เห็นหัวม้าขาวๆอยู่กลาง กลางเม็ดเลยแหม
20มันมักแท้20
อัน 20เดี๋ยวมัน
หลาย ออกแล้ว
มันก็มีสองเนาะ20เฮ็ดจะไม่ออกอีกวันนี้เพิ่นว่าบนเด้
เออหลวงพ่อเราก็อยู่ไม่ค่อยว่าไหมลงแน่นอนลงเลยเด้อ
แม่น แม่นแม่นลงโลด
ลง20เพราะว่าหลวงพ่อเราก็เว้าอยู่
เพิ่นก็เว้าตัวหลวง
เนี่ยหลวงพ่อบอกบนเนาะ
แม่นหลวงตาเพิ่นบอกบนนั่นน่ะเอาบนเลยเนาะแม่ว่าซั่นบาทนี้ว่าซั่นว่า
แต่เพิ่นก็ว่าถ้ารอเพิ่นทีหนึงก่อน
ว่า
หามเปลี่ยนแปลงกันวะ
แม่น
แต่ว่าหลวงพ่อทั้งไกลท่านใดได้ติดต่อท่านใดได้
ว่า
เอารอเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เพิ่นก็เพิ่นอยากเว้านำเท่านั้นล่ะ
ครับเดี๋ยวลองเบิ่งกันเนาะหาใกล้มือเราได้หาเราติดต่อมาเพิ่นก็เคยให้อยู่ประจำเนาะเพิ่นก็สิให้คือเก่าล่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นก็สิว่าท่านใกล้มือใกล้เว้นน่ะมั้งเออเพิ่นกินงานเพิ่นเนาะ เอฟซีก็คว้างแต่ว่าเพิ่นเคยได้นำเพิ่นว่าหลวงพ่อเราคือว่าแม่นแท้ว่าซั่นดอกให้เขาสองงวดก็สองงวด78แล้วก็มาให้25เนาะงวดนี้ก็หาได้นำเพิ่นอีกนะครับรอจักหน่อยเนาะเดี๋ยวมารอที่มาตามให้ใกล้ๆมือใกล้เว้น
รอเบิ่งก่อน
เพราะว่ามาแล้วเพิ่นก็ว่าโทรไปบ่ติด
คันบ่โทรมาก็บ่เว้านำอีกเทื่อแล้ว
เจ้
แม่นแล้ว
ยายก็
เฮ็ดให้ยากระจายไปเด้อ
ยายก็สิทาใหญ่คือกันติ
เอ้ยเป็นไทย
ตายใหญ่คือกันบ่แม่นคนเด้อเพิ่นเว้ย
เออ
โทรมาโทรไปบ่รับว่าติ
แม่นย่านอาศัยก็บ่โทรมาก็บ่เป็นตัวนอนบ่
เออลูกศิษย์ลูกหาโทรไปหา
เนาะ
แค่ใช้ก็บ่อยากให้ว่าเด้อก็เครียดเด้อเนาะ
เครียดอยู่แล้วบ่โทร
เด้อ
คันบ่โทรมาก็บ่โทรอีหลีแล้ว
เออเอาเล่า
ปานนั้นขึ้นรถตู้อยู่เดิเพิ่นว่า
เออ
ปานนั้นยังคุยกันว่าเด้
ตัวต้นน่ะติ
ตัวพระกับตัวตัว
โทรไปตัวแล้วมันก็สิติดตัวได้เลยล่ะแต่ว่ากลับมาแล้วเพิ่นอาจท่านให้นะหมายถึงว่าเพิ่นท่านอาจท่านได้โต
นี่มันเพิ่นซุ่มไว้ถ้าใกล้มือ
หรือว่าจะซุ่มใกล้มือเนี่ยนะ ก็รอเบิ่งนะครับเงินก็200ก็ที่ FC โอนมาให้เนาะก็ถึงมือคุณแม่เด้อนะครับขอบคุณ FC ที่ต่างประเทศเด้อนะครับที่ส่งมาให้เอ้า
จ้า
ส่วนตัวเลขต้องไปไพ่เฮาว่าแล้วก็ได้
ให้มีโชคมีหมานนำมันต่างประเทศเนี่ยเด้อจ้าสาธุ
งวดสิมาให้ได้หลายๆเด้อยาย
ว่าจะว่าได้หลายเด้อเนาะ
ได้มาได้หลาย
ให้ได้เข้าให้ได้เงิน
นะครับ
FC ต่างประเทศหลายๆ
เอาวันนี้นะครับยายก็ฝันว่าเห็นยาเม็ดเนาะหรือยามานี่แหละนะครับ
ๆจ้า
บ่เคยพอจักเที่ยวซั่นว่า
<laughs> ฝันจะจ้า
ยังมาดูเมียกันเลยยังมาฝันอีกใช่ไหม
แม่เพชรเลยขอว่าน้ำแม่เพชรนะครับแม่เพชรแล้วให้เบิ่งมี2เม็ดอยู่ในมือเนาะ นะครับ2เม็ดในมือเนี่ย
แบมือให้ออกเบิ่งไว้เฮียงกันซองลองกันเนี่ย
แม่เลยตีว่า ว่าอัน500ก็คงเป็น200นี่นะ แต่ว่าก็เลยว่า20นำเนาะก็เลยลงให้500 50 กับ 00
20 เพิ่นก็ว่ามันเป็นหยังก็เพิ่นบอกแต่มื้อที่แรกได้เด้
แต่ครูบาวัดบ้านเนี่ยเพิ่นบอกว่า20ตำแรกๆเพิ่นว่าบนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาก็ลองมาเด้อนะครับผู้ใดมักนำนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือ50นี่แหละแม่ ออนสีเราฝันล่าสุดนี่นะครับกับ00นี่แหละนะครับ ถือว่าเราฝันดีแล้วนะครับ ก็ตีบ่ยากเด้นะครับ มันก็2เมตรมาล่ะ
2 เมตรน่ะเฮียงกัน
ก็ 20ก็ได้อาจจะเป็นคือครูบาคนหลายนี้ถ้าเลขเข้านี่ไปถามคนเว้าหลายตัวได้ไหมเว้าหลายคนใน20วัน
เอ้ย 20จ้ะ
นั่นล่ะเพิ่นบัดที่นี่เป็นบนเด้อโยมแม่เพิ่นก็บอกแต่มื้อที่แรกเลยเด้
ครูบาวัดบ้านน่ะ
แม่น
นะครับ แต่บัดนี้ก็คุณแม่มาฝันแบบนี้เนาะ มาฝันนี่แหละเห็น
เปลี่ยนขึ้นบนคือเพิ่นว่า ให้ว่าหันคันแม่นนั่นเทิงบนเทิงล่างนั่นแหล้ว
เออ
25กับอัน
ถึงหลวงพ่อวัดหลวงพ่อทางไกลกับหลวงพ่อวัดบ้านชนกันเขาบนเขาล่างเนาะบ่ได้ลงซื้อแต่หลวงพ่อวัดบ้านนั่นล่ะ
20
พี่น้องอาจจะสั้นมังน้ำเนาะแต่ว่าก็ แยกกันได้ถึงสองพระอาจารย์เลยนะครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะว่าหั่น
แต่ว่าเขาบ่ได้ลงได้20 ซื้อ
นั่นล่ะ
20บ่ได้ลง
เพราะว่าเป็นมือเรียกว่าว่างคนน่ะ
มื้อเลขออกพอดีเนาะ
เขาเลยบ่ได้นำ
ก็เลยบัดนี้ หมอบัดนี้ฝันนั่นให้เวลาแน่เด้อว่าซั่นดอกฮะเที่ย มันตั้งหลักบ่ทันซั่นดอก
เออ ขอความนี้ด้วยแต่
ขอก่อนแน่ว่าซั่นดอกอ่ะมื้อเช้าก็ถามอยู่ บ่ทันได้นั่นดอกโยมแม่ว่าซั่นข้าฝนตกอยู่ว่าซั่นฟ้าฮ้องตื่น
ตื่น
ฟ้าฮ้องแฮงอีหลี
ฝนตกหมดคืนเนาะ
เอาจะรอสองอาจารย์เลยเนาะ
เบิ่งตั้งแต่หู
รอสองอาจารย์
รอเรื่องวัดบ้านเรื่องพระอาจารย์ทางไกลล่ะนะครับ
น้ำก็ได้
พระอาจารย์ย้ายกับคุณโทรให้อยู่มันย้ายบ่ติดต่อให้เด้อนะครับ
ติดต่ออยู่
แต่ว่าหลวงพ่อท่านรับเนาะ แต่ก็ว่าหลวงพ่อว่าโทรมาก็อยู่
บ่รับ เพิ่น
บ่เว้านำ
ฟังอยู่โทรไปเพิ่นฟังอยู่ฟังอยู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่รับ
สิบ่นำจักเที่ยอยู่ บ่รับ ตื้อๆอยู่ติแม่
ตืดๆอยู่สิจอบฟังอยู่หั่นล่ะ
ติดอยู่แต่ว่าบ่รับ
บ่รับก็บ่รับตัวซั่นน่ะ
เออ
บ่รับก็บ่โทรเด้อบาดที่นี่ว่าซั่นน่ะ
เออ
ได้ว่าจังซี่
เว้าใส่โทรศัพท์เลยติ
แม่น
<laughs> ได้ยิน
บ่รับก็บ่รับตัวซั่นน่ะ คันบ่ติดต่อกันก็บ่ติดต่อตัวซั่นน่ะแต่นี้ต่อไปว่าจังซี่แหล้ว
โอ้โห อย่ารอกับยายเด้อหลวงพ่อเอ้ยเห็นแล้วก็เฝ้าโทรมาหาเด้อ นะครับเคลียร์ให้ผู้เฒ่าศูนย์มันแม่นแนวเด้อ เนาะ
ก็หมู่เดียวกัน
โอ้เป็น
เด้ หมู่เดียว
พระหมู่
เนี่ย หมู่เดียวกัน บ่รับก็อย่ารับว่าซั่น บ่รับบ่ติดต่อกันก็สิดีไปหน้าคือกันล่ะ
โอ้ย แสดงว่าหมู่เดียวกันกับยายติ อายุหลายกว่ากันเนาะ
เอานะครับ ก็บ่แน่ดอก น่าสิซุ่มไว้ ใกล้มื้อแล้วจะให้เนาะ แล้วก็จะว่าโทษดูแท้เอาไว้
เออ หมู่เดียวกัน
ใกล้มื้อเนาะ
หมู่เดียวกัน พ่อยายแล้วกล้าว่าเนาะ ว่าเว้าก็ว่า
บ่ มันไก่ตื้อๆ เดียวเวลาเราใจให้บ่นี่เลย หลวงพ่อก็สิบ่ได้ยินดอก
มันก็ใจฮ้ายก็เพิ่นสิได้ยินอยู่ดอก
คือคนหลับอยู่ยาย คือ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังมาดูใจ
ฮะ
ลงมาลงหยังมา เออ เพิ่นซ่องเพิ่นหยังบ่เล่าจักเทื่อ
เออ เพิ่นซ่องเบิ่งไล่อยู่
แม่น
นะครับ เอาต้องรอจังได๋พี่น้องต้องตามอีกทีหนึ่งเนาะ
ที่ก็เฮ็ดมาดูตัว
ครับ
มาดูดู
นะครับ แล้วก็เป็นห่วงใยเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวกับวันนี้นะครับ เดี๋ยวหลวงพ่ออาจจะให้อีกก็ได้เด้อนะครับ
ห่วงกันให้ตลอดอยู่ตัว
เออ ซ้ำสิเอฟ ซ้ำสิพ่อได้อาปากแน่กับอยู่ว่าถิ่มกันไม่ได้
แม่นตัว
เอา
เอากันแม่นได้หลายก็สิปันให้อยู่ แม่น มันว่าบ่ปันเด้
ทางเฮาก็อยากซอยบ้านซอยเมืองเนาะ ซอยพี่เอฟซีเพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นก็สิบ่ได้ลืมยายเนาะ
จ้ะ
ถ้าขนาดนี้เขาเจ้าก็ซอยว่าซั่นเพิ่นมีแต่ผู้โอนมาให้เนาะ
จ้ะ
นะครับ ก็อยากให้ยายมีโชค พ่อเพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่ ลูกเต้าไปอยู่ทางอยู่ทาก็ยังก็ทันได้ดีเนาะยายเนาะ
แม่นตัว
ให้ได้เงินมาก็คงสิไปซอยลูกเต้าอยู่ทงอยู่ทานี่ล่ะ ยายก็มีแต่ทำบุญต่อไปเนาะ
ทำบุญ
เอา หลวงพ่อก็เดี๋ยวตัวยายเด้อนะครับ ติดต่อมาส่งจังได๋ก็มาให้เด้อนะครับ หมอรวยก็บ่บอกดอกว่าผู้ใดเนาะ
ค่ะ
จังได๋ก็สิบ่ปากดอกเนาะ
ผู้ใดอยู่ในใจ
ในใจเลยครับ เอาสรุปว่าวันนี้ยายนะครับ ฝันว่าอันบ่เคยเห็นยาเม็ดกระเทียมเนาะ ก็เลยขอว่ายายเพชรเบิ่ง
ฝันตลก ฝันยามสิแจ้งสิลุกมาเข้าซ้ำอีกตี 4 นี่แหม
ก็มี 2 เม็ดอยู่ฝ่ามือเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยตี 500 นะครับ
เจ้า คันฝันสิแจ้งมันสิคิวอยู่เด้
00 แล้วก็ 20 เด้อนะครับ เป็นยาม้าเนาะ เพิ่นว่าซั่นนะครับ
เห็นฮอดหัวม้าติ
หัวม้าครับ ว่าก็ฝันแปลกแท้เด้อ
มันแม่นบ่ มันมีหัวม้าบ่
บ่มีได้อะ ผมว่าจักกัน
มันบ่เคยฮู้จัก
บ่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่าได้จักแต่ว่ามันสีคือยาคุมเนี่ย ยินเขาว่าซั่นล่ะ
ยาม้า
เออ
มันเป็นสีคือ
เอา เป็นความฝันเด้อนะครับ เดี๋ยวมันเป็นความจริงนะครับ ความฝัน
ความฝันซื่อๆ แต่ว่า
อันนี้แต่คน
คือหามาให้คนกินไปทั่วทีปทั่วแดนแท้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลาย
ซั่นบ่จับมาขายเนาะ ยาบ้านี่เนาะ
เอา